ขอโฆษณาหน่อยให้รัฐบาลนิดหนึ่งครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะค่ะ
คือ เรื่องสถานการณ์วันนี้ของพี่น้องเสื้อแดงเนี่ย
อืม
มันต้องยอมรับนะครับว่า มันมีอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งคือแกนนำมวลชน
ค่ะ
กับส่วนหนึ่งคือมวลชนเสื้อแดงนะครับ
ค่ะ
แยกกันไป อยู่หลายที่โดยเฉพาะ อยู่ก้าวไกลอยู่พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์พวกแกนนำเสื้อแดงบางส่วนนะครับจาก
ค่ะ
จากแดงแต่ว่าเป็นส้มแล้วอะที่โดนโจมตีหนักก็ต้องยอมรับว่าคนที่ออกมาวิจารณ์คุณณัฐวุฒิวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเงิน
อา อืม
แล้วก็มีการโจมตีเรื่องเงินก็มาจาก หนึ่งนะครับ คนบางคนเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศ
อา
ไม่ชอบแกนนำบางคนนะครับไม่ถูกกัน บางคนเป็นเรื่องส่วนตัว ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการขับเคลื่อน ของการต่อสู้ในระบบประชาธิปไตยนะครับต้องยอมรับครับ
ค่ะ
แล้วก็จังหวะโอกาสเวลานี้เนี่ย
อืม
ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์คุณณัฐวุฒิเนี่ยผมก็ออกมาตอบโต้อยู่เป็นข่าวอยู่นะฮะ
อาค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็มีความเห็นเป็นสองส่วน
อืม
แต่ส่วนที่ผมเนี่ยผมว่าณัฐวุฒิเนี่ย เขาไม่ได้มีการเปลี่ยนแนวคิด ไม่ได้เปลี่ยนอุดมการณ์แล้วก็ไม่ได้ทรทรยศต่อประชาชน
อืม
เพราะว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่ประกาศว่าถ้ามีมีสามปอแล้วไม่ร่วมด้วย
ค่ะ อืม
มันเป็นกลยุทธ์แล้วก็เป็นเรื่องความผูกพันที่หาเสียงไว้ก็ตามนี่แหละ แต่สถานการณ์เนี่ย
อืม
การเมืองนี่ครับมันไม่มีอะไรที่ ที่สถานการณ์ที่จะต้องฟิกว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้เลย เพราะว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
รัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย ต้องยอมรับว่าทุกคนทุกพรรคการเมือง
ค่ะ
มีการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นทุกคนต้องยอมรับรัฐธรรมนูญปีหกสิบใช่ไหมครับ ถ้าบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการไม่ยอมรับแล้วคุณลงมาเลือกตั้งทำไม
อืม
นี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าพอพอการเลือกตั้งออกมาเนี่ยผลออกมาเนี่ย ก็คือพรรคเพื่อไทยได้ร้อยสี่สิบพรรคก้าวไกลได้ร้อยสี่สิบกว่า ลดลั่นกันไปตามลำดับแต่ละพรรคการเมืองนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อความคิดของประชาชนทั่วประเทศเนี่ยท่านคิดอย่างนี้ท่านเลือกตั้งออกมาอย่างนี้
อืม
เราเคารพทุกเสียงของพี่น้องประชาชนที่เขาเลือกออกมาว่าเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนที่พูดที่หาเสียงไว้ตอนนั้นกับสถานการณ์ที่ประชาชนต้องการอย่างนี้เลือกตั้งออกมาอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ทำตามตามมติเสียงของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
อ่าโดยหลักการเอาโดยหลักการก่อนนะครับต้องแยกสองส่วน
ค่ะ
ส่วนสถานการณ์กับโดยหลักการ
อืม
หลักการก็คือพรรคก้าวไกลเนี่ย จะต้องมีสิทธิ์ในการตั้งรัฐบาล เราก็ให้สิทธิ์ ทุกพรรคการเมืองก็ให้สิทธิ์พรรคก้าวไกลในการตั้งรัฐบาล แต่ว่าพรรค
อืม
พรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลสองรอบไม่สำเร็จนะครับ
ค่ะ
ไม่สำเร็จต่อมาก็คือพรรคเพื่อไทยลำดับสองซึ่งห่างกันแค่สองสามคะแนนเอง ก็ตั้งรัฐบาล
อืม
พอตั้งรัฐบาลเนี่ยก็มีการพิวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ย ตบัดสัตว์ข้ามขั้ว
อืม
คำว่าขั้วนี่นะครับผมมองว่า มันเป็นวาทกรรมของนักการเมืองที่เอาไปใส่ร้ายทิ่มแทงกันมากกว่า มันไม่มีขั้วหรอกครับมีพรรคการเมืองมีพรรคการเมืองมันไม่มีขั้วและพรรคการเมืองแต่ละพรรคก็มีอุดมการณ์แต่ละคนแต่ละพรรคก็หาเสียงกันไป
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้คะแนนจากพี่น้องประชาชนมาอย่างที่เป็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเมื่อพี่น้องประชาชนเขาให้โอกาสก้าวไกลแล้วก้าวไกลตั้งไม่ได้อันดับสองคือเพื่อไทย
อืม อืม อืม
เพื่อไทยตั้งรัฐบาลสำเร็จเพราะอะไรครับเพราะว่าการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ย มันต้องดูสถานการณ์ความเป็นจริงด้วยไม่ใช่อัตวิสัยคิดเอาเอง เราก็ให้โอกาสแล้วในเมื่อตั้งไม่ได้เราตั้งได้การตั้งรัฐบาลเนี่ยมันก็ตั้งสำเร็จโดยรัฐบาลเศรษฐา
ค่ะ
ท่านนายกเศรษฐาเข้ามาบริหารประเทศถ้านายกเศรษฐาเนี่ย
อืม
ทำเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์โดนแล้วก็นายกเศรษฐาเนี่ยก็ถือว่าเป็นพรรคเพื่อไทย แล้วก็เป็นพรรคประชาธิปไตยเลือกตั้งนายกเศรษฐาเนี่ยถ้าว่าเพื่อพรรคเพื่อไทยรับใช้เผด็จการอยู่ขั้วเผด็จการทำไมโดนโดนถอดถอนล่ะครับหนึ่งคนแล้วหนึ่งท่านแล้ว
อืม ค่ะ อา อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไทยก็มีจุดยืนประชาธิปไตย
อืม
แล้วคุณอิงก็เป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งลูกท่านนายกทักษิณมีประสบการณ์ทุกด้าน
อืม ค่ะ ค่ะ
และผลที่สุดเนี่ย
อืม
ผมจะมาถึงณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิเนี่ย
อืม
พอสถานการณ์มาถึงตอนนี้เนี่ย เราก็เห็นชัดนะครับว่า
อืม
แมลงแมลงพืชเนี่ยมันเยอะกัดกร่อนรัฐบาลอะไรต่ออะไรออกมาด่าทิ่มแทงร้องเรียนเป็นเรื่องที่ทำลายเครดิตของรัฐบาลทั้งนั้น
อืม ค่ะ
เพื่ออะไรเราก็รู้กันอยู่
อืม
บางคนก็แค้นบางคนก็ผลประโยชน์ส่วนตัว เออบางคนก็ผลประโยชน์ทางการเมือง
ค่ะ
มันมีสองสามส่วนครับที่ออกมาซัดรัฐบาลทุกวัน
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ในฐานะคุณบุญระดมก็บอกว่าคุณอิงเนี่ย เขา
อืม
เขาถึงจะไม่มีประสบการณ์มาก
อืม
เท่ากับคุณณัฐวุฒิ
ค่ะ
เพิ่งจะเป็นนายกครั้งแรกแล้วก็ไม่เคยเป็นสสแต่ว่าเขาลูกนักการเมืองแล้วก็
อา อา
ทำธุรกิจสำเร็จแล้วก็
อืม
ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยเขาก็โชคโชน <coughs> ในเรื่องของ
อืม
พบประชาชนดูแลพี่น้องประชาชนกับคุณพ่อเขามายาวนานพอสมควร
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็โดนกระทำโดนยื่นตั้งสิบกว่าคดีแล้วมั้ง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ ที่คุณณัฐวุฒิเนี่ยจำเป็นจะต้องเดินเข้ามาเพื่ออธิบายความให้คำปรึกษาในเรื่องของความถูกต้องความเป็นจริงว่าเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
เพราะเพราะวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าในพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อา ค่ะ
เด็กรุ่นลูกรุ่นหลาน
เออ
ที่เข้ามาอยู่วงแวดล้อมนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม
อาจจะไม่เข้าใจบริบททางการเมืองที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรเขาสู้กันมาอย่างไร
ค่ะ อา
เขาพูดมาอย่างนี้ควรจะแก้ยังไง
อา ค่ะค่ะ
นายกควรจะกำหนดท่วงทำนองในการ
ค่ะ
ในการทำงานในการขับเคลื่อนทางการเมืองอย่างไรมันต้องมีบริบทของคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีจุดยืนอย่างณัฐวุฒิก้าวมานะครับ
อา ค่ะ คือ ค่ะ ค่ะเข้าใจแล้ว ค่ะ ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ คือเนี่ยในมุมของคุณวรชัยว่าแบบเนี้ย แต่บรรดามวลชนคนเสื้อแดงเนี่ยเขาเข้าใจอย่างที่คุณวรชัยเนี่ยเข้าใจหรือเปล่า ว่าเออทำไมคุณเต้ณัฐวุฒิถึงกลืนน้ำลายตัวเองแบบนี้นะคะ
ก็ คุณณัฐวุฒิเนี่ยผมมองว่าเขาก็
อืม
เห็นคุณอิงมารู้จักคุณอิงมาและสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ย
อืม
ถ้าปล่อยให้ ให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม
ซึ่งคุณณัฐวุฒิมีส่วนได้เสียนะเพราะคุณณัฐวุฒิเนี่ยไปหาเสียงปราศัยพบปะพี่น้องประชาชนบอกว่าให้เลือกพรรคเพื่อไทย
อืม ค่ะ
ไปปราศัยทุกที่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อา อืม
คุณณัฐวุฒิ ผมว่าเขาก็เสียสละนะยอมบางส่วนที่โดนด่าบ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่มีบางคนบางกลุ่มเท่านั้น
อืม อืม
แฟนคลับเพื่อไทยเขาก็เชียร์แฟนคลับก้าวไกลเขาก็ด่าและแกนนำเพื่อไทยที่ไปอยู่ก้าวไกลแล้วเขาก็ด่าก็เป็นเรื่องปกตินะ
อืม อืม อืม
แต่ว่า
อืม
<coughs> เสื้อแดงจริงๆอ่ะที่เขายังต่อสู้อยู่กับเพื่อไทยเสื้อแดงกลางๆที่รักประชาธิปไตยจริงๆเขาเห็นความสำคัญของสถานการณ์วันนี้ว่าคุณณัฐวุฒิควรจะเข้ามาช่วยที่จริงแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
คุณอิงก็มีการคุยกับณัฐวุฒิว่าให้มาช่วย ยังไงก็ได้แต่คุณณัฐวุฒิบอกว่าผมไม่เป็นไร ช่วยอย่างออกหน้าออกตาแบบลูกผู้ชายเลยใครจะด่าจะว่าก็ต้องยอมรับ
อืม ค่ะ
ความเป็นจริงว่า
ค่ะ
ผมโดนด่าก็ด่าไปแต่ว่า
อืม
อันไหน ให้ให้มวลชนบางคนด่า
อืม
อันไหนเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่า
อืม
การที่มาช่วยรัฐบาลการที่มาเป็นปรึกษาให้นายกอิงเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมว่าเป็นผลประโยชน์ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยมากกว่าเพราะว่าการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ เออ
คุณบุญณดมครับถ้าแพ้ทางการเมืองรัฐบาลพังแน่นอนใช่ไหมครับ
อืม
เราจะเห็นว่าการยึด
นั่นแสดงว่า แสดงว่าเป็นอย่างที่คิดใช่ไหมคะ ที่หลายคนมองว่าการตั้งคุณณัฐวุฒิเข้ามาเนี่ย เพื่อเอามาปะทะกันกับคุณจตุพร
ผมว่ามองอย่างนี้ไม่ถูกทีเดียวครับเพราะว่า ผมไม่ได้มองไปที่คุณจตุพรนะผมมองไปที่ว่า
แสดงว่า
ไม่ว่าฝ่ายแค้น ฝ่ายค้านหรือว่าพวกไม่หวังดีต่างๆเนี่ย
อืม อืม
ที่ออกมาโจมตีใส่ร้ายป้ายสีทางการเมืองกันเนี่ย
อืม
ผมว่า ทุกกลุ่มทุกคน ณัฐวุฒิจะได้อธิบายให้พี่น้องประชาชนที่ท่านนั่งมองอยู่ทั่วประเทศว่า
อืม
ฝั่งไหนที่อธิบายมีเหตุมีผลถูกต้อง
ค่ะ
ฝั่งไหนที่เอาแต่ด่าเอาแต่ว่าเอาแต่แค้น
อืม อืม
ต้องให้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสิน ไม่ใช่แกนนำนปช
อืม อืม
ไม่ใช่มวลชนอย่างเดียวต้องประชาชนทั้งประเทศฮะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
รัฐบาลมีเหตุผลอย่างไรจึงทำอย่างนี้จึงทำอย่างนี้
ค่ะ
จึงออกกฎหมายอย่างนี้
อืม
นี่คือสิ่งสำคัญแต่ว่า
อืม
ณัฐวุฒิเนี่ยผมยืนยันนะครับผมใกล้ชิดกันมาต่อสู้ร่วมกันมา
อืม อืม
ไม่มีทางที่ณัฐวุฒิจะทรยศต่อตัวเองและทรยศต่อพี่น้องประชาชน
อืม อืม
ทรยศต่อประเทศชาติอย่างแน่นอนครับ ผมมั่นใจครับยืนยันนะ
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้บรรดาคนเสื้อแดงเองหรือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องเกรงกลัวในการเคลื่อนไหวของคุณจตุพรอยู่บ้างใช่ไหมคะ
คือผมมองว่า เขาเข้ามาถึงวันนี้ได้เนี่ย
อืม
คุณจตุพร ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเพื่อนผมหรอกเขาก็
อืม
ออกมาถล่มพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมฮะ แล้วพรรคเพื่อไทยก็ยังได้คะแนนร้อยร้อยสี่สิบกว่าใช่ไหมครับแล้วที่ว่าพลาดเนี่ยที่ว่าพลาดทำไมแพ้ก้าวไกลอ่ะ
เออ ค่ะ
wording
อืม
เล็กๆน้อยๆของก้าวไกลตอนนั้นก็รู้ว่ามีเราไม่มีลุงเนี่ยนี่คือตัวสำคัญที่ทำให้
อืม อืม
ให้เขา คะแนนมากกว่าก้าวไกลนิดเดียวผิดที่ยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนนิดเดียวเองนะครับเรื่องการเมืองนี่สำคัญนะนี่ไง
ค่ะ
ที่จำเป็นต้องเอาณัฐวุฒิเข้ามาไง
อืม
เพราะว่าบางครั้งจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม
ทำให้รัฐบาลเสียหายเสียคะแนนนิดหน่อยเองเห็นไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องจำเป็นนะ
อืมอืมโอ้โหนี่แสดงว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยคือสำคัญมากมีศักยภาพมากที่จะเป็นตัวต่อสู้ให้กับรัฐบาลได้
ก็ ผม ผมว่า
ขนาดนั้นเลยคะ
ผมว่าในทางการเมืองนะ
เออ
เอ้าคุณบุญดมมองมองมองว่า
ต้องมีตัวชน
หนึ่งนะ
เออ
มวลมวลชนทั่วประเทศรู้จักใช่ไหมครับ
อ่า
ณัฐวุฒิคนทั่วประเทศรู้จัก พวกผมเนี่ยคนทั้งประเทศรู้จัก
อืม อืม
สองก็คือพวกผมต่อสู้
อืม
อุดมการณ์ประชาธิปไตยมายาวนานไม่เคยทรยศขายตัวให้ใครคนใดคนหนึ่ง
อืม อืม
ไม่เคยทำเรื่องเสียหายเป็นนักการเมืองก็ถือว่าพวกผมเนี่ยทำหน้าที่
อืม
อย่างขาวสะอาดมาตลอดเวลา
ค่ะ
สาม สามก็คือบริบททางการเมืองของแต่ละคนความคิดทางการเมืองของแต่ละคนแต่ละเรื่องที่เขาออกมาด่ารัฐบาลเนี่ยเรื่องสารพัดเนี่ยจะพูดยังไง
ค่ะ อืม อืม อืม
ใช่ไหมครับใครจะมีความแหลมคม
อืม อืม
เท่ากับพวกเราที่ต่อสู้กันมา
อืม
ยาวนานพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
เอาถ้าพูดบอกว่าถ้าอย่างนู้น
อืม
คุณจตุพรเนี่ยเก่งพูดสารพัดปราศัยเก่งโจม พูดสารพัดอะว่าทำให้รัฐบาลเสียหายอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยจตุพรกับณัฐวุฒิมันต่างกันตรงไหนอะ
อืม อืม
ใช่ไหมครับเพราะร่วมต่อสู้กันมาบริบทแต่ละคนเนี่ยพวกผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกินร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเป็นร่วมตายกันมา
อืม
จนเอาตัวรอดมาถึงขนาดเนี้ยติดคุกพี่น้องผมตายตั้งเก้าสิบเก้าศพบาดเจ็บ สองพัน คนน่ะ
อืม
พวกผมสู้มาอย่างนี้แล้วสู้มากับพรรคเพื่อไทย
อืมอืม
แล้วก็ ผมติดคุกพรรคเพื่อไทยเป็นประกันตัวใช่ไหมครับเราสู้กันมายาวนานแล้วการต่อสู้มาเนี่ยสู้เพื่ออะไรล่ะครับ
อืม อืม อืม
ก็ตอนนั้นการยึดอำนาจรัฐบาลทักษิณใช่ไหมอ่ะ
อืม
แล้วบอกขอความเป็นธรรมให้ทักษิณชินวัตร
ค่ะ ค่ะ
ยึดอำนาจขอคืนประชาธิปไตยให้ประชาชน
ค่ะ คุณวรชัยคะ
ที่เราต่อสู้คือบริบทตรงนี้
ค่ะ คุณวรชัยต้องถามไหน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 พูดถึงเรื่องของมวลชนคนเสื้อแดงแล้ว
เพราะฉะนั้น
อยากรู้จังเลยว่าณวันนี้เนี่ย สถานการณ์ของคนเสื้อแดงเนี่ย ถ้าเกิดว่าอ่ะเรียกรวมคนเนี่ย คือจะมีศักยภาพเนี่ย เทียบเท่ากันกับอดีตที่ผ่านมาไหม และสถานภาพตอนนี้เป็นยังไง หลายคนมองว่ากลายเป็นเสื้อส้มไปหมดแล้ว
ผมผมมองอย่างนี้ครับ
อืม
ถ้ามองว่าเป็นเสื้อส้มหมดแล้วไม่จริง แต่ถ้ามองว่าเฮ้ยคนเสื้อแดงตายกันไปเยอะเออ
อืม
แก่ก็ลงไปเยอะสู้กันมาสิบกว่าปีอ่ะใช่ไหมครับ
ค่ะ
บางคนสุขภาพแข็งแรงก็ยังสู้อยู่กับเพื่อไทยก็มี บางคนที่เป็นส้มก็ต้องยอมรับว่าความคิดอุดมการณ์เขาเลยไปไกล
อืม
เขาไป
อืม
ไปตามความคิดเขาอะว่าเขาจะต้องเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ค่ะ อ่า
ประชาธิปไตยแบบนี้
อืม
แต่ประชาธิปไตยของพวกผมเนี่ย
อืม
คือการเป็นประชาธิปไตย ที่ อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนก็จริงอะแต่ว่าไม่ใช่ว่า
อืม
ทำได้ไหมอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนทีเดียวอะคุณทำได้ไหมใครทำได้บ้างอะ
อืม
มันต้องการเดินทางไกลเนี่ย การขึ้นเขาเนี่ยมันขึ้นไปทีละขั้น
อืม
กินข้าวทีละคำใช่ไหมครับต้องอธิบายความให้คนเข้าใจว่าประชาธิปไตยคืออะไร
อืม อืม
ทุกภาคส่วนเนี่ยระบบมันมีอยู่แล้วต้องอยู่กันได้ทั้งหมดเพราะว่าการดำรงอยู่ของระบบเนี่ยมันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วอยู่ยังไงอ่ะอยู่อย่างไรจึงประสานผลประโยชน์ของทุกกลุ่มทุกชนชั้นทุกระบบให้อยู่กันได้
อืม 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 ค่ะ
ไม่ใช่เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันมากมาย หรือว่าช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมันห่างกันมากมายช่องว่างระหว่างอำนาจขุนศึกกับพี่น้องประชาชนห่างกันมากมายช่องว่างระหว่างข้าราชการกับประชาชนห่างกันมากมายมันต้องลดช่องว่างตรงนี้ตรงนี้ให้ได้นะครับ
อืม อืม ค่ะ
ความการต่อสู้เนี่ยระบบประชาธิปไตยเป็นระบบที่ดีที่สุดในวันนี้
ค่ะ
ที่มีในโลกนี้ ระบบประชาธิปไตยคือเป็นการถ่วงดุลอำนาจระหว่างรัฐราชการกับพี่น้องประชาชนนี่คือข้อดีของระบบประชาธิปไตย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ คุณวรชัยคะ
นะครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่ากลุ่มคนเสื้อแดงตอนนี้หดหายไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะบอกอย่างนั้นได้ไหมคะ
ไม่จริง ไม่จริงครับไม่เกิน
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แน่นอน ผมว่าให้หายไปอยู่ก้าวไกลนะตอนนี้นะผมว่า
อืม อืม
ผมว่าหายไปก้าวไกลเนี่ยเขามีเด็กรุ่นใหม่ นะครับ
อืม
เด็กรุ่นใหม่ที่ พ่อแม่เขาสู้มากับเรา แล้วเด็กพอโตขึ้นมาเนี่ยมีความคิด
ค่ะ อืม
รักประชาธิปไตยเข้าใจบริบทว่าประชาธิปไตยคืออะไร
อืม
เขาก็ไปยืนอยู่กับพรรค
อืม
ประชาชนนะครับ
อืม
แต่ว่า คนเสื้อแดงเดิมๆเก่าๆเนี่ยหนึ่งเสียชีวิตสอง
อืม อืม
ไม่สามารถออกมาต่อสู้แสดงความคิดเห็นอะไรได้เดินก็ไม่ไหวแล้วอ่ะตอนนั้นอายุห้าสิบหกสิบตอนนี้ก็ต้องเจ็ดสิบกว่าแล้วอ่ะใช่ไหมเขาก็ยังอยู่แต่เขาลงคะแนนเนี่ยเขายังลงให้เพื่อไทยอยู่นะครับ
ค่ะ อ่า อืม อืม ค่ะ อืม อืมอืม
แล้วแล้ววันนี้นะครับสถานการณ์วันนี้เนี่ย ผมว่า ตั้งแต่สถานการณ์นายกเศรษฐาเข้ามา
ค่ะ
สถานการณ์เป็นลบต้องยอมรับ ผมก็ยังเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านนายกเศรษฐานะผมผมผมไม่ได้บอกว่าใครเป็นนายกพรรคไหนเป็นนายกคุณบุญระดมก็เคยสัมภาษณ์ผมอยู่เรื่องนี้แต่ผมเห็นว่าถ้าทำงานเนี่ยไม่เข้าตาประชาชน
อืม อืม อ่าจำได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อืมอืม
หรือทำงานยังไม่ได้ผลน่ะผมก็ออกมาเตือนมาบอกกัน
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ได้วิจารณ์แบบทำลายผมต้องการให้แก้ปัญหาให้ประชาชนให้ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะค่ะ
จากความเชื่อมั่นในวันนั้นกับความเชื่อมั่นในวันนี้มันต่างกันเยอะ
อืม
นายกเศรษฐาเข้ามาปุ๊บหุ้นไม่ขึ้นความเชื่อมั่น
อืม
ยังเตลิดแต่วันนี้ความเชื่อมั่นเริ่มกลับมาเรื่อยๆหุ้นเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม อืม
คือเศรษฐกิจเนี่ย ขนาดในครอบครัวนะมีปัญหายังแก้ไม่ใช่ง่ายเลยนี่ทั้งประเทศอ่ะมันต้องใช้เวลานิดนึงอย่างเช่นเอากระตุ้นเรื่องของหนึ่งหมื่น
อืม ค่ะ
และทีนี้ก็มาเรื่องการลดสินค้ากระตุ้น
อืม อืม
ให้คนได้ซื้อสินค้าราคาถูกลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้พ่อค้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
มันก็เป็นการที่ทำให้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะครับ
อืม
ผมว่า
แสดงว่าคุณวรชัยเนี่ยมั่น
รัฐบาลเนี่ย
มั่นใจใช่ไหมคะ กับรัฐบาลในช่วงเวลานี้แม้ว่าจะโดนโจมตีโดนแบบสารพัดปัญหาที่ถาโถมเข้ามาที่รัฐบาลนะคะ
ผมมัน รัฐบาลโดนล้มเพราะอะไร หนึ่งนะ
อืม
แพ้ทางการเมือง หมายความว่าคนทั้งประเทศ เป็นประชามติของประชาชน
อืม
ไม่เอาแล้วรัฐบาลนี้บริหารประเทศไม่ได้มีการโกงมีการคอร์รัปชัน
อืม อืม ค่ะ
ไอ้อย่างนี้ผมว่า
ค่ะ
นี่รัฐบาลก็เพิ่งเข้ามาแค่เดือนกว่าๆแล้วไม่มีเรื่องของการคอร์รัปชันแล้วมีเรื่องของของของการที่ทำให้เศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจเขาก็จะออกเป็น
อืม
step step
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยเรามีรัฐมนตรีพาณิชย์ชื่อพิชัยนริตพันธ์เนี่ยทำงานออกมาพูดทำอะไรบ้างเดินสายทั่วประเทศ
อืม
ทั่วโลกทำงานให้ประชาชน
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีรัฐมนตรีรัฐบาลเนี่ยผมว่าจุดอ่อนตรงไหนรู้ไหมครับคือการประชาสัมพันธ์
อืม อืม
ต้องยอมรับว่าต้องยอมรับว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ย
เออ แต่ต้องโทษคุณจิรายุสิ
ยัง ยัง เออต้อง
<chuckles>
น้องชายผมเองนะแต่ว่าผมก็คุยกันอยู่นะบอกเฮ้ย
อืม
ต้องเรื่องนั้นเรื่องนี้ต้องประสานกันอยู่แต่ว่าเขาก็เพิ่งเข้าไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
เขาจะพูดอะไรเขาก็ต้องระวังนิดหนึ่งว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ย
อืมอืม
คนที่อยู่ใกล้ชิด
อืม
ผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องปรับตัวค่อยๆแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมตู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 มแล้ว
อืม อืม อ่ะไหนๆพูดถึงเรื่องนี้มาที่เรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมกันนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้ตามกำหนดเนี่ยจะต้องเข้าสภาแต่ดูเหมือนว่ามันยังมีปัญหาอยู่นะคะคืออย่างคุณภูมิธรรมเองก็อยากใช้ถอนร่างในขณะที่คุณชูศักดิ์บอกว่าไม่ได้ต้องเข้าแต่วันนี้มันก็จะมีเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของแชร์ลูกโซ่เนี่ยที่จะเข้าไปพูดคุยและอภิปรายกันเพราะนั้นเรื่องนี้มีโอกาสสูงมากเลยที่จะตก
อะไรที่
ทางคุณวรชัยมองว่าไงคะดีไม่ดีเนี่ยมันจะมันจะหลุดล่วงไปไหมสำหรับกฎหมายฉบับนี้
คือ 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 ผมเนี่ย <coughs> ถ้านิรโทษกรรมผมมีส่วนได้เสียเพราะผมติดคุกผมโดนคดี
อืม ค่ะค่ะ
ติดคุกด้วยนะฮะติดคุกทางการเมืองสิบปี
อืม อา
<coughs> ตัดสิทธิ์เพราะว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบกำหนดว่าผู้ที่ต้องโทษโดยคำสั่งศาลเนี่ยต้องเว้นวรรคทางการเมืองสิบปีผมมีส่วนได้เสียแน่นอน
อืม ค่ะ อืม อืม
แต่ว่า
ค่ะ
เรื่องที่สำคัญเป็นประเด็นใหญ่เนี่ย
อืม
ซึ่งไม่มีใครกล้าพูดนะครับเรื่องนี้นะ <coughs> ซึ่ง ผมผมเห็นว่าการนิรโทษกรรมเนี่ย
อืม
ทำให้ครั้งเดียวจบไปเลย
อืม
โดยเฉพาะคดีหนึ่งหนึ่งสองอ่ะคือเป็นประเด็นเลย
ค่ะ
แล้วคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมว่า
อืม
มันต้องทำอยู่แล้วต้องทำอยู่แล้วเพราะคนโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองเยอะ แต่บริบทของกฎหมายฉบับนี้จะทำอย่างไรเช่นว่า
อืม อืม
นิรโทษกรรมอย่างมีเงื่อนไขเช่น
อืม
คนมีเจตนาที่ทำผิดซ้ำซากหลายรอบ
อืม
ไม่ควรได้ ไอ้พวกนี้
อืม
คือเจตนา
อืม
ซ้ำซาก สองเนี่ย พวกที่ได้ประกันตัวออกมาแล้วยังทำผิดอีก
อืม
พวกนี้ไม่ควรได้นะครับ
อืม ค่ะ
สามพวกที่ไปชุมนุมเนี่ยถือป้าย แล้วโดนโดนเอาหนึ่งหนึ่งสองให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม อืม ค่ะ
ในยุครัฐบาลประยุทธ์เนี่ยพวกนี้ควรได้รับการพิจารณา
เออ เออ อืม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าควรจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งหรือตั้งกรรมาธิการก็ได้ในสภาเลย
อืม อืมอืม
ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาชุดหนึ่งตรวจสอบแต่ละคดีเหตุการณ์ของแต่ละคนเป็นยังไง
อืม อืม
ตั้งกรรมาธิการมาตรวจสอบเลยคดีมีเท่าไหร่หนึ่งสองเอามาว่าให้หมด
อืม
แล้วใครผ่านใครไม่ผ่านก็มาว่าเป็นรายๆไป
อืม อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า
คือคุณวรชัยเนี่ยมองว่าควรจะเอาหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเข้ามาอยู่ในนิรโทษกรรม
ผมว่า
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไปแบบสุดซอย คือต้องเป็นแบบมีเงื่อนไขอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับไม่สุดซอย
อืม
ไม่ไม่สุดซอยแต่ว่านิรโทษกรรมอย่างมีเงื่อนไข
อืม
ประเทศจะได้จบจะได้จบจริงๆนะจะได้
อืม ค่ะ
เลิกขัดแย้ง ใช่ไหมครับผมว่า
อืม
บางคนเนี่ย ที่ทำออกมาผมไม่เชื่อว่า ไม่มีใครจะไม่จงรักภักดี ผมว่าคนไทยเนี่ยส่วนมากจงรักภักดี
อืม
แต่ว่าความผิดพลาดคิดไม่ถึงรู้เท่าไม่ทันการเลยมันก็มีอ่ะเด็กๆวัยรุ่นพอเรียนในมหาวิทยาลัยมีความตื่นตัวแล้วก็สถานการณ์พาไปบ้างอะไรบ้างพวกนี้ก็ต้องให้อภัยกันได้นะครับ
อืม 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 แต่สังคมเขาไม่เอาด้วยนี่คะ
แต่ว่า
แล้วก็พรรคร่วมเองเขาก็ไม่เอาด้วยอ่ะ จะยังไงอ่ะ
ผม ผมผมว่า ผมก็เห็นได้ยินอยู่ว่าไม่เอายืนยันไม่เอา
อืม
หนึ่งหนึ่งสองแต่ว่าก็เป็นเรื่องของความคิดของพรรคร่วมแต่ผมในฐานะแกนนำเสื้อแดงแกนนำผู้รักประชาธิปไตยผมมีความเห็นอย่างนี้
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ก็ไม่เอาก็เป็นเรื่องของของสสเป็นเรื่องของสภาแต่ผมว่าควรทำอย่างมีเงื่อนไขเช่นว่าเอา
อ่า อืม อืม
ถ้าอย่างนั้นแยกเลยครับ แยกเป็นสองส่วนนะ
ค่ะ อ่า
นี่คือความคิดเห็นผมนะส่วนหนึ่งก็คือให้ตั้งกรรมาธิการเรื่องหนึ่งหนึ่งสองทำไปเลยแล้วก็นิรโทษกรรมเรื่องคดีที่ไม่เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองก็ให้ทำไปเลย
อ่า อืม ค่ะ
พอกรรมาธิการศึกษาเสร็จเหมือนกรรมาธิการรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
หรือกรรมาธิการของนิรโทษกรรมตั้งขึ้นมาเพื่อศึกษาเนี่ยทำเสร็จและส่งเรื่องให้สภามันมีการพิจารณาเลยเอาอย่างนี้ดีไหม
อืม อืม ค่ะ อืม อืมอืม
ผมว่าควรทำคู่กันไปเลยนิรโทษกรรมคดีการเมือง
ค่ะ
<coughs> ทำไปเลยคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็ตั้งกรรมาธิการศึกษาใครได้ใครไม่ได้ว่าเป็นรายๆไป
เออ อืม อืม อืม
ผมว่ายุติธรรมนะคุณบุญระดม
ค่ะ ค่ะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่า
ไม่ได้ทำ
ดูแว่วๆแล้วมัน มันดูจะไม่มีความหวังแล้วนะสำหรับกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยมันจะไม่ทันแล้วล่ะสำหรับรัฐบาลชุดนี้ดูมันจะหลุดไป เพราะมันกลายเป็นกฎหมายละเอียดอ่อนไปแล้วอะค่ะ
ผมว่า ไม่ <coughs> จริงอ่ะ
เออ
ตอนที่ผมทำนิรโทษกรรมฉบับวรชัยเหมะเนี่ย
อืม
<coughs> ผมร่างกี่วันน่ะและทำกี่วันน่ะ ไม่เห็นต้องยุ่งยากนานเลยมากเรื่องเลย
อืม
ผมเสนอกัน
ค่ะ
นั่งคุยกันท่านสมคิดท่านหมอเชิดชัยมีผม
อืม อืมอืม
แล้วก็ร่างเชิญฝ่ายกฎหมายมาคุยแล้วก็ร่างผมไม่ได้เสนอพรรคด้วยผมก็เสนอไปเลยแล้วก็นักข่าวก็เอาเอามาลงเลยพรรคก็ต้องตามผมมาทีหลังอ่ะ
อืม ค่ะ อืม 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 อืม
ทำได้ถ้าจะทำอ่ะ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้หรอกครับ
อืม ค่ะค่ะ
นอกจากว่า ไม่ทำไม่อยากทำเตะถ่วงไปเรื่อยๆ
อืม อืม
อย่างนั้นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะทำกันจริงจังนะ
ว่า ถ้าเกิดว่ากฎหมายนิรโทษกรรมต้องฟาวไปล่ะ จะเป็นยังไงคะ คุณวรชัยคะ
ผมว่าไม่น่าฟาวฮะ <coughs> แต่ว่าต้องทำทำแบบชนิดที่ฝ่าย ฝ่ายฝ่ายพรรคร่วมต้องการแต่ว่า
อืม
ก็แยกหนึ่งหนึ่งสองออกไปที่ทำอีกแบบหนึ่งเลยก็ตั้งกรรมาธิการนี่แล้วก็ว่ากันทีหลังว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองจะเอายังไงใช่ไหมครับ
อืม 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 อืม
มันไม่เห็นเป็นประเด็นยุ่งยากอะไรเลยเลยถ้าจะทำอ่ะ
อ่า
มันมันไม่ยุ่งยากหรอก
ค่ะค่ะอ่ะก็เป็น
แล้วก็หมวดหนึ่งหนึ่งสองนี่เอาออกให้หมดเลยและนิรโทษกรรมคดีชุมนุมทางการเมืองอะไรก็ว่าไป
ค่ะ อ่า อืม อืมคือเป็นช่องทาง
มันไม่ยากฮะ
เป็นช่องทางที่มันจะไปได้สำหรับกฎหมายนิรโทษกรรม
แน่
อืม
แน่นอนนะ
อืม
พอได้แล้วเลิกกันได้แล้วประเทศจะเดินหน้าได้
อืม
ขึ้นมาล้มรัฐบาล
อืม
เดี๋ยวก็
อืม
ชุมนุม
อืม
ให้เป็นอย่างนี้เหรอวงจรประเทศไทยอยู่อย่างนี้เหรอกี่สิบปียังไม่รู้เลยว่าความยากลำบากบากเป็นยังไงสู้มาจนแก่แล้วอะ
ค่ะ อืม อืม อืม
มีความคิดกันบ้างที่ว่าประชาชนเดือดร้อนประเทศชาติลำบากอะ
อืม ค่ะ ค่ะมาจนถึงวันนี้นะคะ
เออ ทำทำไม
มาจนถึงวันนี้ที่รัฐบาลเนี่ยทำงานมาเดือนกว่าๆเนี่ย อ่ะ อย่างที่คุณวรชัยว่าไว้ มีอะไรจะฝากถึงรัฐบาลบ้างไหมคะ เพื่อที่จะให้รัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าไปได้อย่างเข้มแข็งและไม่มีปัญหานะคะ
ผมว่ารัฐบาลเดินหน้าไปอย่างนี้ โดยเฉพาะผมเห็น
อืม
คุณอิงเนี่ย
อืม
ท่านไปกวดงาน
ค่ะ
ท่านไปติดตามงาน
อ่า
ไปติดตามงานและท่านไปติดตามผลงานว่าออกมาอย่างไร สามติดตามเลยนะครับ
อืม ค่ะ
คือ ไปดูงานไปกวดงานแล้วก็ติดตามงานสามระยะที่ท่านทำอ่ะผมว่านี่คือสิ่งที่ประเทศชาติและประชาชนต้องการเออ
อืม อืม
ว่าเอ้ยงานที่ที่ทำไปถึงไหนแล้ว
อืม
และผลออกมายังไง นี่คือสิ่งที่จะต้องทำนะครับ
อืม ค่ะแสดงว่าคุณวรชัยนี้มั่นใจในตัวของคุณอุ๊งอิ๊ง
สองก็คือ
กับการนั่งเก้าอี้นายก
ผมมั่นใจครับเพราะอะไรฮะ ผมมั่นใจเพราะมีพ่อ คือท่านนายกทักษิณน่ะประสบการณ์
อืม ค่ะ
connection ต่างประเทศเยอะ
เออ อืม
ท่านก็ต้องแนะนำให้ลูกรู้จักบ้างแหละการลงทุนต่างประเทศเป็นยังไงการเอาเงินเข้าประเทศยังไงการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นยังไง
อืม อืม ค่ะ อืม
นี่คือเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน
ค่ะ อืม
ในฐานะพ่อกับลูกเนี่ยใครจะปล่อยใครจะลอยแพลูกฮะ
อืม ค่ะ เหมือนคุณวรชัยมั่นใจใน
หัวใจ
backup นะ ไม่ได้มั่นใจในตัวคุณอุ๊งอิ๊งเลย เหมือนมั่นใจในตัวคุณทักษิณมากกว่า
แล้วคุณ คุณคุณอุ๊งอิ๊งก็เหมือนกันนะฮะบางที
อ่า
ท่านเพิ่งจะเข้ารับภารกิจเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
คือคนใหม่ๆเนี่ยเข้ามาบางทีอาจจะตื่นเต้นบ้างพูดอาจจะผิดบ้างถูกบ้างเป็นเรื่องปกติ
อ่า อืมอืม ค่ะ
ความคิด ความรู้เขามีแต่ว่าพูดอาจจะลืมไปบ้างวกวนไปบ้างเป็นเรื่องเรื่องธรรมดาของคนใหม่ๆอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าต้องดูบริบทยาวๆไปว่า
ค่ะ อืม
สถานการณ์ดีขึ้นไหมเครดิตประเทศไทยดีขึ้นไหม
อืม อืม
เออสามารถทำให้ประเทศ
ให้เวลาเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ
ให้เวลาเท่าไหร่คะ ให้เวลาดูเท่าไหร่คะ
ผมว่าไม่นานหรอกครับตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมแจกเงินแล้วอะเข้ามาปุ๊บแจกเงินกระเป๋าตังค์ดิจิตอลแล้ว
ค่ะ อืม
สำคัญที่สุดคือความเชื่อมั่นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ระบบของทุนเนี่ยความเชื่อมั่นสำคัญที่สุด
ค่ะ อ่า อืมอืมอ่า
พอคนเชื่อมั่นปุ๊บเนี่ยนักลงทุนก็เริ่มมาแล้วใช่ไหมสามหมื่นสองหมื่นล้านแต่ละราย
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ลงทุนในแต่ละหลักทรัพย์ก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ลงทุนในภาคสนามนะเช่นตั้งโรงงานทำก็เริ่มมี
อ่า ค่ะ
เริ่มมา
ได้ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณวรชัยคะ วันนี้ได้ประเด็นมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะวันหน้าหวังว่าจะเจอในสุขนะคะ
ครับ คุณบรมครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับ